ขายผลไม้ออนไลน์ใช้ขนส่งยี่ห้อไหนดี อันนี้เป็นคำถามคลาสสิกมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะผลไม้หรือว่าชาวสวนเกษตรกรต่างๆนะคะ ที่อยู่อำเภอไกลๆไม่ได้อยู่ในเมือง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องส่งรถไฟไหม จะต้องส่งรถทัวร์ไหม จริงๆแล้วตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ เนี่ยอย่างควีนโออยู่ในบรรยากาศของแปลงทุเรียนนะคะ ซึ่งคุณรู้ไหมคะว่าอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะที่ควีนโออยู่นะ เขาก็มีการส่งต้นไม้พันไม้ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะต้นทุเรียนอย่างเดียวนะคะ ทั้งเงาะ มังคุด แล้วก็ต้นยาง ต้นกระท้อน หรือว่าผลไม้อื่นๆที่สามารถปลูกได้ในภาคใต้อะค่ะ คนก็นิยมมาซื้อในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกัน แล้วคุณรู้ไหมคะว่าณตอนนี้ขนส่งเราสามารถที่จะเลือกได้ ควีนโอมีเคล็ดลับนะคะว่าเราจะเลือกขนส่งยี่ห้อไหนถึงจะทำให้ผลไม้หรือผลิตผลทางการเกษตรของเราไปถึงมือผู้บริโภคได้อย่างสดๆแล้วก็ไม่ช้ำเสียหาย ข้อแรกเลยนะคะ ควีนโออยากจะให้คุณดูยี่ห้อที่อยู่ในอำเภอหรือว่าอยู่ในสถานที่ใกล้ๆบ้านคุณ คือด้วยความที่ สวนหรือแปลงผักผลไม้เนี่ยค่ะ อาจจะอยู่ไกลจากตัวเมือง คุณไม่สามารถที่จะไปส่งณตัวเมืองได้ คุณอาจจะต้องเลือกขนส่งที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีแดง สีเหลือง ไปรษณีย์ รถไฟ คืออะไรก็ได้อะค่ะ ณ ตอนนี้ที่สะดวกแล้วก็มีอยู่ที่อำเภอของคุณ ระยะเวลาจากสวนไปส่งที่บริษัทขนส่ง หรือว่าจะให้รถขนส่งมารับที่บ้านเราเนี่ยค่ะ สามารถที่จะติดต่อได้ง่ายๆ อันดับแรกเลือกก่อนว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง เอาที่ใกล้ที่สุดสะดวกที่สุดนะคะ ข้อ2นะคะ ให้คุณเลือกขนส่งที่มีบริการที่เหมาะกับสินค้าของคุณค่ะ การเกษตรอะค่ะ มันจะมีหลายอย่างมาก ทั้งผลไม้ ทั้งผัก ทั้งพืช ที่เป็นทั้งสด ทั้งแห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ คุณจะต้องดูเลยค่ะว่าสินค้าของคุณเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหน โดยเฉพาะถ้าเป็นต้นไม้อย่างแบบด้านหลังของควีนโอเนี่ยเป็นต้นเงาะ เป็นต้นกระท้อนนะคะ ความสูงของต้นไม้ระดับไหน บางทีมันอาจจะสูงมาก มันจะแยกส่งเป็นเดี่ยวๆ หรือว่าส่งเป็นลังเป็นเหมา แล้วถ้าเกิดคุณส่งเป็นแบบผลไม้ที่มีความบอบบางสุกง่าย หรือว่าช้ำง่าย คุณอาจจะต้องเลือกบริษัทที่เป็นรถส่งห้องเย็น ซึ่งมันจะเก็บรักษาอุณหภูมิให้มีความสดตั้งแต่สวนไปจนถึงบ้านของลูกค้า หรือไม่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผลไม้เปลือกหนาๆหน่อย คุณอาจจะต้องเลือกบริษัทที่มี กล่องที่หนาแล้วก็รองรับน้ำหนักได้ 5 กิโล 10 กิโล หรือว่ามากกว่านั้น แต่ควีนโอแนะนำเลยนะคะว่าไม่ควรจะเกิน 10 กิโลค่ะ เพราะว่าหนักกว่านั้นเวลายกเนี่ยค่ะ มันจะทำให้สินค้าเสียหาย แล้วเวลาวางทับซ้อนกันเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ข้างในมันอาจจะช้ำได้ ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณดูว่าผลผลิตที่คุณจะส่งเนี่ยค่ะ มันเป็นผลผลิตแบบไหน ส่งเป็นต้น เป็นลูก ลูกใหญ่ ลูกเล็ก กล่องหนา กล่องบาง หรือว่าน้ำหนักให้คุณเลือกตรงนี้เลยค่ะ ข้อ 3 ให้เลือกบริษัทที่มีความรับผิดชอบนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะผลผลิตทางด้านการเกษตรแบบเราๆเนี่ยค่ะ มันเป็นของสดอะมันไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานหรือว่าเหมือนเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นคือใช้เวลาขนส่งนานก็ไม่เป็นไรไม่เสียหาย แต่ว่าผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยค่ะสำคัญมากๆ ช้าเพียง 3 วันเนี่ยเขาอาจจะสุกเขาอาจจะเน่าคากล่องก็ได้ อยากจะให้คุณลองดูนะคะว่ายี่ห้อไหนอะค่ะที่แบบสามารถคุยกันกับเขาควีนโออยากจะให้คุณน่ะตีซี้ไม่ได้หมายความว่าตีซี้จะต้องเอาเงินเอาของเอาทองอะไรไปให้เขานะคะ แต่ให้คุณทำความรู้จักกับเขาไว้ อาจจะแลกเบอร์โทรอาจจะแลกไลน์กันไว้ เวลาที่มีข้อมูลเกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อย่างเช่น ช่วงโควิดก็อาจจะช่วงนี้หยุดส่งของก่อน ช่วงนี้ไม่รับของสด ช่วงนี้งดรับผลไม้เปลือกบาง เขาก็จะได้แจ้งเรามาได้ล่วงหน้าค่ะ เราจะได้ไม่เสียเวลาว่าเราจะเดินทางไปหาเขาหรือเปล่า ดังนั้นแล้วนะคะ เอา 3 เทคนิคนี้ไปเลยค่ะ แล้วควีนโอเชื่อว่าอย่างน้อยๆนะคะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณสามารถที่จะส่งผลิตผลทางด้านการเกษตร รวมถึงผลไม้ไปขายออนไลน์ได้ หากใครที่ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะต้องเริ่มต้นตรงไหนมีข้อควรระวังอะไรในเรื่องของการทำผลไม้ออนไลน์ สามารถที่จะทักมาในเพจ ควีนโอ๋ Queen of Fruit หรือว่าทักมาใน ไลน์แอด ก็ได้ค่ะ @queenoh QUEENOH เขียนคำถามไว้ที่เพจได้เลย หรือว่าจะใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวควีนโอจะเอามาตอบคำถามให้กับทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ๋ Queen of Fruit ค่ะ